จ้าของชื่อเพลงค่ะ ยืมชื่อเขามา เอ้ย โอ้ท่าซิ่งจังเลยค่ะ มาแล้วค่ะ
โห
โอ้เหรอ
ฝากไว้ด้วยนะคะ 5 สิงหาคมนะคะทุกคน ตาเอ๋ มาสวัสดี สวัสดีมานี่หน่อย
เข้ามาหน่อยยุง
ไปแล้วล่ะไป
มันมาแล้ว
โอเค เข้าบ้านกันเถอะ ถ้าใครเก็บเสียง
อ๋อนี่เก็บใส่ไหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาผ้า
ฮะ ฮะ เอาก็ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูมาเอาค่ะ กินจับใช้ดีกว่า บ๊ายบาย ค่ะ ซ้ำเนาถูกต้องขอบคุณครับ
ที่เชียงใหม่เรามีรถกอล์ฟด้วยเหรอ
เคยมีของเราเอาไปจากบ้านไหนแล้วก็
อ๋อ
มี
ไม่ตอนเนี้ย
มา ฝากเพลงแสนดีด้วยนะคะ 5 สิงหาคมนะพี่ๆฝากด้วย
ก็สุดท้ายคือ ที่ให้ลุงแอดไปไงแล้วมันบางคนพ่อก็อยากรู้ลุงแอดเขาซ่อมเปล่าอยากรู้ แต่มันแพงกัน
คิดถึงแสนดี
บางยางมันก็พัง
เรามาฟังเพลงใหม่แม่กันนะ มาแสนดีมาละ มาละค่ะ อู้ยเกี่ยว มาละมาละมาละ
แต่ก็ไม่แน่นะ ยุคนี้อาจจะมี
สวัสดีครับ มาแล้วค่ะ หนียุงค่ะ แสนดีหนียุง โอ้โห พ่อหน้าเซ็กซี่มาก <laughs> พ่อหน้าเซ็กซี่มากเลย
มีกระด้วย
อู้ ไหนคะแสนดีมองหน้าตัวเองดินะ เอาแก้มแดงๆมาให้แสนดีหน่อยนี่ไง เอ๊ะ <laughs> งงอะไรอะลูก งงอะไรคะไปเข้าบ้านกันดีกว่า เข้าทางไหนอะพ่อ
ไหนก็ได้
โอ้ มีของกินแม่สู่ทำอะไรมาให้เขากิน ขนมจีนน้ำยาตีนไก่อยู่เลย อยู่หลังรถเนี่ย น่ากินมาก อร่อยมาก ยังไม่หมดเลยให้มาเยอะมาก มาแล้วมาแล้ว อยากกอดเอาไว้ให้นานให้นาน ตราบจนนาทีสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป ขอให้เธอยังหายใจ โปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเสมอ แป๊บหนึ่งทุกคนรอแป๊บ แป๊บหนึ่งค่ะ ปูเสือ ปูเสือให้คนนี้ก่อน ปูเสือให้คนนี้ก่อน ไม่มองงั้นละคะ แม่ทำช้าเหรอ <laughs> หน้าคว่ำมาก หน้าคว่ำมากเราต้องยิ้มให้กันสิคะ ฮะ ทุกคน คุณพ่อต้องยิ้มให้แสนดีดูบ่อยๆนะ แสนดีนะ คุณพ่อต้องยิ้มให้แสนดีเห็นบ่อยๆนะ
ยิ้มทำไมทั้งหนา
อ่ะยิ้ม ยิ้มทำไมนักหนา
เป็นโจ๊กเกอร์เหรอลูก
โอ้ยสวัสดีพี่ๆ 1,000 คนสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับคุณแซนดี้นะคะคุณแซนดี้กิจเจริญค่ะสวัสดีนะคะ
แซนดี้ตอนนี้ก่อน
แคทเธอรีนแซนดี้ ตึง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  ยิ้มหวาน
แซนดี้
แซนดี้คะ
แซนดี้
ดูพ่อเล่นนะพ่อเล่นกับลูกสาวยังไงคะ พ่อเล่นกับลูกสาวยังไงคะ
แซนดี้มองพ่อนี่
แซนดี้มองพ่อเร็ว
แซนดี้
แต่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 ขอบคุณพี่แอมค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องมีโบใช่ไหมพี่ๆเว้ย
เอาไหน
เอาไหนคะ เอาไหนคะเอานู้นก่อนเอานู้นก่อน เอาผ้าก่อนเอาผ้าก่อน
<laughs>
อยากกอดเอาไว้ ให้นานให้นานตราบจนนาทีสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งฉันหายไปขอให้เธอยังหายใจ โปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเสมอ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอคอยให้เธอกลับมาอยู่นะ ฉันมีแรงมาเห็นเธอขอแค่เพียงได้พบเธอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ฝากเพลงใหม่คุณแม่ด้วยนะคะ มันชื่นใจจังเลยค่ะเอา กุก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 ดึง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  พี่บอกน่าอุ้มมากเลยค่ะแสนดีน่าอุ้มไหมคะโอ้ เคยมีคนเห็นแสนดีแล้วบอกม่อนชิชิ <laughs> เคยมีพี่ค่ะเปาไปที่ไปซื้อของใช่ไหมแล้วเปาก็เปิดกระจกแล้วน้องคนนั้นเขาก็เห็นแสนดีแล้วเขาก็บอกว่าม่อนชิชิ
เขาไม่รู้จักแสนดี
แต่เขาจำแสนดีไม่ได้บอกม่อนชิชิ ตอนนั้นทรงผมแบบยังไม่ได้ยาวขนาดนี้ใช่ไหมคะ ไป มึนไหมมึนไหมหัวยังอยู่ไหม
เหมือนนิดหน่อย
นิดหน่อย นี่คนอยู่ทางนี้นี่ คนอยู่ทางนี้จ้ะ โอ้ล้มก็ไม่เจ็บหรอกเนาะ
นี่สันติสัน จ้าเอเหรอ
เออ ยังไงคะพ่อจะเอ๋ไงคะ
อืม
จะเอ๋ เออ เอาผ้าวะเออ
แกเอ
จะเอ๋ พ่อกิ๊กไปไหนพ่อกิ๊กเข้าบ้านแล้วค่ะเมื่อกี้ไปกับคุณปู่มา แซนดี้ แซนดี้คะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ โอ้ เอาของเล่นที่คุณพ่อ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วล็อกเป้าล็อกเป้า อุ้ย คุณพ่อแรงมาก คุณพ่อเรือแรงมาก น้องคนนี้ชื่ออะไร <laughs> ที่รักหน้าที่รักแบลมากเลยอะ ไหนดูดิไหน <laughs> ไหนดิ แบลมากเลย อ๋อเปิดเสียงเลย
เปิดเสียงไหม นั่นแบบเงียบๆได้ไหม
ไม่ได้ มันไม่มีแบบ อยากหอมแก้มแม่ปอหอมแทนหน่อยหอมพ่อหรือหอมลูกดีค่ะ
Music time.
<laughs>
My phone is ring, ring, ringing. It's my friend who's calling. I hope he wants to come and play.
ที่บ้านเหรอคนที่บ้านเขาไม่ร้องค่ะเห็นคนที่บ้านเขาไม่ร้องนะ แต่เมื่อก่อนถ้าเกิดแม่แต่งหน้าไปงานเนี่ยเขาจะร้อง เอ้าพ่อ โบหลุดแล้วเห็นไหมพ่อฟัดอะ
อี
จีดิจีดิจีดิ จีดิจีดิจีดิจี
ลุก
ดิ
ปุ๊บเลย
ทุบเลยด้วย โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล how are you <laughs> มีน้องน่าชังขนาดนี้ ยุคนี้โลกมันน่ากลัวค่ะ รู้สึกมีลูกก็แบบ รู้สึกว่าสังคมมันไม่ได้น่าอยู่ขนาดนั้นอะ
แม่กัดไม่ได้หรอก
<laughs> มีลูกแล้วก็แบบกังวลเนาะ
ฟันหัก
อย่างดูข่าววันนี้ก็แบบเครียดอะ
แน่นอนนอนนอน
จิตตกอะที่น้องโดนฟันหน้า
กัดไม่ได้
รู้สึกว่า สังคมมันน่ากลัว หืมเออ เอ้าตีหน้านะ ดีหน้าดั้งหักเลยนะ มาแซนดี้ค่ะ
Hi, friend. It's music time.
Hi friend เอ อ
My phone is
เขาเต้นเขาเต้นเขาเต้น
friend who's calling. I hope he wants to come and play.
ตึงตึง สวัสดีค่ะ
Waiting for my best friend
ตื้อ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 
to come to sing and play.
หันหน้ามาหน่อยหันเดี๋ยวแม่ขยับ
We're together.
ตื้อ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 
อืม
ตื้อโอ้โหเล่นรุนแรงมาก เล่นรุนแรง อ๋อพ่อเนี่ย เล่นเบาๆค่ะบอกพ่อเบาๆ เบาๆเล่นเบาๆ
นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง เก่งมาก
ค่ะ
ไหนนี่หมุนนี่
อ่ะเกาะเกาะเกาะนี้ไหมเกาะนี้ไหม ตึ๊ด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 แสนดีหนึ่งแสนดีสอง ใช่ไหมใช่ไหมคะโอ้นี่ใครคะ นี่ใครคะแสนดีวันนี้ไหม
บ๊ายบาย
บายบายอ่ะเกาะไป
My phone is ring ring
โอ้ยยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว
My friend is calling. I hope he wants to come and
ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
play with me.
คุณพ่อจับข้างหลังนะ
เป็ดอยู่ไหนเอาเป็ดไว้ข้างหลัง
เป็น ว้าว พ่อจับไว้นะ โอเคแล้วไงเราเล่นอันนี้ใช่ไหมแล้วอันนี้ไว้ใกล้ๆใช่ไหมคะ
เอาดีกว่า
โอเคอ๋อใจเย็นๆอ่ะ ถึงไหม ถึงไหมคะ
อีกนิดนึงแต่
นี่เขาอยากยืนแล้ว เอ็นดูหูน้อง <laughs> ทำไมคะ หูน้องเป็นไงคะ หูน้องน่ารักใช่ไหมล่ะ <laughs> หูเหมือนคุณปู่ค่ะ ตื้อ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  เบะเบะเบะ ตื้อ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  เล่นอะไรอ๋อจะเล่นตรงนั้น
เย็นนี้เรากินอะไรกัน
ฮะ มีขนมจีนอะแต่ที่รักไม่ชอบกินใช่ไหม กินอย่างอื่น จับไฉเหรอ เพราะว่าวิ อยากซื้อเส้นโซบะมากินโซบะเย็นจังเลยเนาะใช่ไหม
ไปซื้อที่
โซบะเย็นโอเค
แลนด์ดีกว่า
อืม
มีไหมว่าเส้นฉบับที่โบราณ
มี เรามีน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
มีน้ำ เออเขาก็อยากกินโซบะเย็น
อืม โซบะเย็นดีกว่า วันนี้คุณแม่มาร้องเพลงให้ฟังเหรอร้องไปแล้วค่ะอยากฟังเพลงใหม่ไหมคะเมื่อสักครู่ร้องไปประมาณ4 รอบ <laughs> ร้องไปแล้ว อยากกอดเอาไว้ให้นานให้นานตราบจนนาทีสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งฉันหายไปขอให้เธอยังหายใจโปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเสมอ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอคอยให้เธอกลับมาอยู่นะ ฉันมีแรงเมื่อเห็นเธอขอแค่เพียงได้พบเจอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ โอ้ ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดีขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ <laughs> ไม่เพ่งอย่างนั้น <laughs> ฝากด้วยนะคะ5 สิงหา
ตะลึง ตะลึง
คม
ตะลึง
5 สิงหาคมฝากเพลงใหม่ชื่อว่าเพลงแสนดีด้วยนะคะยืมชื่อคนนี้เขามาตั้งชื่อเพลงค่ะ
มามาโอ้ยเหมือนเด็กเมาเหมือนเด็กเมาเด็กเมา
เด็กเมา
เด็กเมา
แชแดดแทแดแดดแทแดแดดแทแทแดดแดดแทแทแทแดแดดแทแดแดด
แต่ดีมือยืนเหมือนตอนที่พ่อเพิ่งออกจากผับเลย
ไหน
เนี่ยท่านะ เอามือเกี่ยวไปข้างเลยก็
ยังไง ข้างหลังไม่ไหวแล้ว ใช่เพลงแสนดี เอ๊ะ แม่ เอาแมวไหมแมว แมว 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 ต้องกัดด้วยใช่ไหมต้องกัดด้วยใช่ไหมแมวเหมียวต้องกัดด้วยใช่ไหม เมียว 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 ว้าว
จิกตาเลย
สาธุสาธุครับขอให้เพลงนี้ดังๆสาธุนะคะ
เมียว
ขอบคุณค่ะ มุ้ยพ่อเป็นแมว
เมียว
เอา
โอ้ตายเลย
โอ้กัดนะโอ้ทำไงดีคะลุกเร็วลุกเร็ว มาฮึบ ฮึบโอเค
ตอนนี้ยืนต่อไหมเอาว่าทำเหมียวไปดิ
เอาพ่อทำเหมียวนะ
เมียว
เมียว ว้าว
อ๋อหยิบผ้าโอเคผ้าตกผ้าตก
อ๋อพาเหมียวพาเหมียว เมียว มีหมีไหม
เมียว เมียว ไป เมียว
มือเหนียวซะด้วยรุ่นนี้
เมียว
เฮ้ เจ้าจิ้มไปเลยนะ
โอ้ยลึกไปแล้ว ลึกไปแล้วลูกลึกไปแล้วเลย
โอ้ พ่อฟาดอีกแล้วอุ้ย เอ้า
รักพ่อมากกว่าแม่ใช่ไหม
รักแม่มากกว่า รักเท่ากันสิ
รักพ่อมากกว่าแม่ใช่ไหม
ขอบคุณพี่หญิงใหญ่ครับ เนี่ยดูมองหน้าดิแบบเบื่อหน่ายละ
เบื่อใคร
เบื่อพ่อเลย
ไม่จริงครับ
แล้วพ่อ หุย
อุ้ย
หุยหุย หุย
อันนี้คุณป้าอยู่ข้างบน
ป้าอะไรอีกแล้วหุย
อุ้ย
หุย
แอบแอบแอบ
เอาไงแอบแอบแอบ
แอบแอบแอบตรงนี้แอบ
แอบป้าเร็วแอบป้าเร็ว
แอบเร็ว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 
เร็วแอบป้าเร็วหุยหุย
แอบเร็ว แอบเร็ว
หุยป้ามาตามไปนอนแล้ว
แอบ แอบแอบแอบ
ป้ามาตามไปนอนแล้ว
จ้าเอ ไม่ขึ้นนอนเหรอคะ
ใครมาตามไปนอนคะใครมาตามไปนอนคะ
ดีแล้วนะคะ
โนโนไม่นอน สวัสดีค่ะมาจากสงขลาสวัสดีสงขลานะคะ
สงสารผมข้างหลังแสนดีมากเลย
สวัสดี สงขลา แต่จะไม่มีแรงเกี่ยว
ที่รักเอาอะไรให้ป้าซักบ้าง
ฮะอ๋อ
ซักแล้วก็รองเท้าก็ซัก
อ๋อรองเท้าแสนดีใช่
อะไร
รองเท้าแสนดีแล้วก็ยีราฟค่ะ อยู่ไหนเนี่ยอ่ะอยู่นี่อยู่นี่
รองเท้าก็ซักเพราะว่าให้ไปเดินในลานมา
อืม
แสนดีไปซิ่งมาเหรอคะ แสนดีไปซิ่งมา
แสนดีจะไปนอนแล้วนะคะพี่
ยีราฟร่วงเหรอคะ
ยีราฟร่วงค่ะ
ไหนอะยีราฟ
ยีราฟป้าอิงเอามาให้เดี๋ยว เอาตามไปให้ เอ๊ะ โอ้โห <laughs> สวัสดีค่ะโอ้แย่งไม่เอาค่ะ
ไหน
ไหนคะ บอกพี่ๆว่าแสนดีจะไปนอนแล้วนะคะ แสนดีจะไปนอนแล
ผม้หลอกลวงอะดกจากข้างหน้า
ว แล้วก็
โอ้ย
แสนดีขอให้พี่ๆฝันดีนะคะ อย่าลืมฟังเพลงวันที่5สิงหาคมกับเพลงแสนดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะพี่ๆขอบคุณสติกเกอร์นะคะนอนเร็วใช่นอน1 ทุ่มค่ะ นอนยาวเดี๋ยวนี้นอนยาวแล้ว ตื่นอีกทีก็ตี 5ค่ะเป็น นอนเร็วตื่นเช้ามาก
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตาเอ๋
บ๊ายบาย
คนสวยคนสวยง่วงนอนยังคะ
ง่วงแล้วค่ะ
คนสวยจะต้องให้มาตามทุกวันเลยเหรอคะ
ไป บึ้งมุย
คนสวยขึ้นบ้านเองได้ไหมคะ
ไม่ได้เนาะเราจะแอบหนีเที่ยวกันเนาะใช่ไหม
หืม คนสวยขึ้นบ้านเองได้ไหมคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคนมาใหม่นะคะ
หืม หืม
มาใหม่นะ